คุณเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ Anti-Aging ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ สวัสดีค่ะโดนัทจากช่องโดนัท Beauty Brains นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอเก่ง
สวัสดีครับคุณโดนัท
วันนี้นะคะโดนัทมีคำถามที่มีคนถามเยอะมากเลยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Anti-Aging ค่ะ ว่าจริงๆ แล้วต้องเริ่มใช้ที่อายุเท่าไหร่กันแน่ จากโพลที่โดนัทได้ร่วมทำกับเพื่อนๆแฟนเพจเกี่ยวกับช่วงอายุที่ควรเริ่มใช้สกินแคร์กลุ่ม Anti-Aging นะคะ โดยคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าควรเริ่มใช้ครีม Anti-Aging หลังจากที่อายุเข้าเลข 3 คือ 30-40 ปีอะค่ะ ซึ่งอาจจะช้าเกินไป
เพราะจริงๆ แล้วสารสำคัญใต้ผิวอย่างคอลลาเจนที่ช่วยให้โครงสร้างผิวแน่นกระชับและไฮยาลูรอนที่ช่วยเติมเต็มให้ผิวเรียบเนียนจะลดลงเรื่อยๆตั้งแต่อายุ 20 ปี รวมถึงการพักผ่อนไม่เพียงพอก็ทำให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้ไม่เต็มที่หรือแม้แต่ความเครียดต่างๆก็ทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่า stress hormone ที่ทำให้ผิวกักเก็บความชุ่มชื้นได้น้อยลงผิวแลดูเสื่อมโทรมและเหี่ยวง่ายขึ้นครับ
นอกจากปัจจัยภายในยังจะมีปัจจัยภายนอกที่กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในเซลล์ผิวทำให้ผิวขาดความยืดหยุ่น จนเกิดริ้วรอยก่อนวัยและก็รูขุมขนกว้างได้ค่ะ
เบื้องต้นหมอจึงอยากแนะนำให้จัดการปัญหาที่ต้นเหตุนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและรู้จักจัดการกับความเครียดนอกจากนี้อย่าลืมทากันแดดเป็นประจำเพื่อปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยนะครับ
แต่ดูเหมือนไลฟ์สไตล์ของพวกเราในปัจจุบันจะหลีกเลี่ยงความเครียดและก็การนอนดึกได้ยากเหลือเกิน
เลยต้องพึ่งพาตัวช่วยอย่างเช่นการใช้สกินแคร์ที่มีสารสำคัญอย่างเช่นไฮยาลูรอนที่ช่วยเข้าไปเติมเต็มและลดริ้วรอยแรกเริ่มและยิ่งถ้ามี antioxidant ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยก็จะยิ่งช่วยให้ผิวแน่นและกระชับรูขุมขนด้วยครับ
อย่าง Eucerin Advanced AOX Essence ตัวนี้มีไฮยาลูรอนโมเลกุลขนาดเล็กถึง 40 เท่า เอกสิทธิ์เฉพาะของยูเซอรินจึงซึมซาบลึกเข้าสู่ใต้ชั้นผิว เพื่อตรงเข้าจัดการปัญหาริ้วรอย พร้อม super antioxidant ช่วยจัดการสัญญาณผิวแก่ก่อนวัยต่างๆ จน 97%ของผู้ใช้จริงรู้สึกผิวเรียบเนียนขึ้น และ 93%รู้สึกรูขุมขนดูกระชับ และริ้วรอยแรกเริ่มดูจางลงค่ะ
ดังนั้นปัญหาผิวแก่ก่อนวัยเนี่ยไม่ต้องรอให้เห็นริ้วรอยชัดเจนแต่ควรเริ่มดูแลผิวตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ
หากคุณอยากดูแลปัญหาริ้วรอยแรกเริ่มตั้งแต่เนิ่นๆ สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจากทางยูเซอรินได้ ผ่านทาง Facebook Instagram และ Twitter เพียงโพสต์ปัญหาผิวพร้อมติด #AskEucerin หรือสอบถามปัญหาริ้วรอยต่างๆ เพิ่มเติมได้ใน Live Chat ใน eucerin.co.th แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AskEucerin ทุกคำถามเรื่องผิวเราตอบได้